สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอื้อยอ้ายทางช่องยูทูบนะจ้า มื้อนี้มาอยู่กับช่อง ปอเปรี้ยว channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้เปรี้ยวก็สิมากินผลไม้อบกรอบแล้วจ้า นี่จ้า ก็จะมีสตรอเบอรี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กล้วย แล้วก็ขนุนอบกรอบจ้า เริ่มที่ขนุน อุ๊ย เหี่ย อุ๊ย หยัง ฟังเสียง กรอบมาก กรอบ ต่อไปเป็นกล้วย มันเหมือนจะหนึบๆ มาฟังเสียง กรอบอยู่ ต่อไปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้มันก็กรอบอยู่ กรอบคนละแบบกับอันนี้ มันจะมันๆ หอมๆ นะอันเนี้ย ต่อไปสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ เราต้องรีวิวแบบเร็วๆ นะ อันนี้หอมๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เป็นตัวกับพี่น้อง ไว้จะลงมาทายหนึ่ง กรอบมาก ขนุนอร่อยมาก เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบใหญ่ๆ อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแฮง สตรอเบอรี่ จ้าพี่น้อง มื้อนี้กินบ่เบิดอีกแล้วจ้า ผลสรุปว่าวันนี้อร่อยมาก เยี่ยม กะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จ้า มาเบิ่งว่าคลิปหน้าสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝนตกแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย